เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะฮะอยู่ Minecraft โปรโมทเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็หลังจากที่ไม่ได้โปรโมทเซิร์ฟก็มาโปรโมทเซิร์ฟธรรมดานะก็นานอยู่นะแต่ก็โปรโมทอยู่ดีเพราะอะไรต้องการเงินครับผมก็ตามนั้นแหละช็อต นะตอนแรกก็ว่าจะไม่โปรโมทแล้ว พอช็อตแค่นั้นแหละมึงเอ้ยกูโปรโมททันทีเลยโอเคเดี๋ยวเซิร์ฟนี้นะผมเป็นเซิร์ฟ Minecraft เอาชีวิตรอดก็ 1.8 ปะ 1.8 เล่นได้ทุกเซิร์ฟได้ทุกอันเลยแหละเนาะก็โอเคมาเดี๋ยวเรามาโปรโมทกันตรงข้างหน้าตรงนี้คืออะไรวะ แป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรอะ ห้ามอ๋อนี่กดเหรอกดของเซิร์ฟเหรออ๋อขี้เกียจอ่านครับผมแล้ว step เดิม นี่อะไรวะ มันเขียนตัวสีน้ำตาลมองไม่ออกเลยเฮ้ย อะไรวะช่างมันละกันไปผมว่าเราไปข้างหน้าดีกว่านี่อะไรวะ อ๋ออันนี้คือแจกของฟรีเหรอคลิกป้ายแล้ว warp มาเหรอ อ๋อเย็ดเซิร์ฟนี้แจกของเพชรด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โหมึงแจกของขนาดนี้เลยเดี๋ยวเซิร์ฟนี้กะแจกของไม่กลัวเจ๊งเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาใส่ก่อนนอ อ๋อโคตรเท่แล้วก็มีไม้แล้วก็มีพวก คุกกี้นะครับผมเป็นอาหารที่เอาไว้แจกเนาะก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับไปตรง spawn ตรงเริ่มต้นได้ไหม อันนี้นะผมเป็นคืออันนี้คือไป donate เนาะอันนี้คือไปแจกของฟรีแล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย ช่างมันครับผมเดินตรงมาข้างหน้า เจอเลยเนี่ย อันนี้คืออะไรอันนี้คือเลือกเพศเหรอ ฉายาเด็กใหม่ฟรี เฮ้ย ผู้หญิงผู้ชายเอ้ยผู้ชายดิคลิกแค่มันเป็นฉายาตรงไหนอะข้างบนปะ อ๋อนี่ไง SLM Wave คุง KUY เพศชายนะครับผมอุ้ยเหี้ยอินดี้ป่ะมีเพศให้เลือกด้วย นี่อะไรเนี่ยอ๋อเปิดปิด PVP ได้ อันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้คือ TP ไม่ให้คนอื่น TP หาเราได้ใช่ไหมผมว่าเรา TP ไว้ก่อนดีกว่ามั้ง อันไหนปิดวะ ปิดเนาะ TOGGEL เอ้ย LE อ่ะโอเคไม่ต้องให้มัน TP หาเราได้เดี๋ยวมันมาก่อกวนไม่ได้อันนี้คืออะไรอะรับบินฟรีเหรอ ทับไฟ เชดบินฟรีด้วยว่ะ ว้าธรรมดาที่ไหนล่ะ เนาะ มาฐานเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรอันนี้คือตลาดโลกนะครับทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ใช่ปะตลาดโลกใช้กันยังไงแล้วก็จะมีพวก NPC อะเลื่อยไปครับผมแต่ว่าเราไม่สนใจครับผมเดี๋ยวเราต้องหา warp กันก่อนเลย แป๊บนึงนะ warp อยู่ไหนวะ แป๊บนึงนะขอหา warp ก่อนอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห spawn ใหญ่มาก spawn ใหญ่จริงกระทิงแดงให้ตายเถอะปฏิโทโททังเอาแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยวะ warp เหรอ warp ตอนนี้ปะ นี่ปะ ห้องบอสเหรอแล้วมันไป warp ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้คือห้องบอสเหรออันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวชิบหายละถามคนในเซิร์ฟเลย warp อยู่เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเหรอครับ ช่วยบอกหน่อยจี <laughs> เดี๋ยวจะมีใครมีน้ำใจปะวะ warp อยู่ตรงไหนอะ warp เหรออันนี้คืออะไรอ๋อทับ warp ได้เลยเหรอ เรื่องนะ อ้าว warp ได้เลยก็ไม่บอก โอเคอันนี้คือไปสร้างบ้านหนึ่ง เอ้ยใช่ปะ อันนี้คือสร้างบ้านใช่ไหมนี่มันเขียนว่าประตูสร้างบ้านหนึ่ง อ๋อไม่มีการ reset นะครับอันนี้คือสร้างบ้านนี้คือหาของปะ ประตูฟาร์มมอน อ๋ออันนี้เป็นนรกอันนี้คืออะไรอะ ลานประลองอ๋อ งั้นผมว่าเราไปหาที่สร้างบ้านดีกว่าปะ สร้างได้โดยไม่มีการ reset ใหม่โอเคอันนี้ก็ได้ในโลกนี้บินได้ปะเฮ้ยมาโลกนี้ก็ยังบินได้อยู่อะ โอเคป้าผมว่าเราไปหาโอ้โหดูบ้านแต่ละคน <laughs> อย่าให้กูมีไฟแช็กนะมึงกูจะเผาให้เดี๋ยวเหอะ โอ้โหสร้างสดิบดีเดี๋ยวขอไปดู ขอไปส่องบ้านกันแป๊บนึง โอ้โห เฉยเดี๋ยวไม่บ้านตีเลยตีเลยเหรอ เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ไหม ตีได้ไหมนะ ตีได้ไหมไม่ได้เหรอ อยากตบแกะมากเลยตอนนี้ อะโถเอ้ยวัววัววัวตีไม่ได้ว่ะ ปล่อยไปแล้วกันครับเราท้อแล้ว เฮ้ย แป๊บนึงนะ บ้านเขามันสุดตรงไหน ตรงนี้ไหมตรงนี้เข้าไปแป๊บปั๊บปั๊บเดี๋ยวมันออกตรงไหนวะ ออกโซนอ่ะโอ้โหโคตรไกลเลยว่าเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาดีกว่า อย่าไปยุ่งกับเขาด้วยสูด้ถอยดีกว่าเฮาโอเคผมว่าเราไปหาที่สร้างบ้านของเราคนเดียวดีกว่าไอ้กระต่ายฆ่าแม่ง โอเคตรงนี้มีที่โอ้ยมีบ้านใครอยู่วะเนี่ยเดี๋ยวบ้านใครวะ ขอได้ไหมเนี่ยบ้านหลังเนี้ย ขี้เกียจสร้างขอบ้านหลังนี้ได้ไหมเนี่ย น่าอยู่แต่เข้าไม่ได้โดนล็อก หาที่สร้างบ้านเฮ้ยเราต้องสร้างใกล้ๆไม่ต้องไปไกลเอาตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย โปรเทคอันนี้น่าจะ5x5หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับหรือเปล่า ใจเย็นๆใจเย็นอย่าเพิ่งมายุ่ง 5x5 ป่ะ 5x5 หรือ 10x10 น่าจะ 10x10 นะครับเพราะว่ามันพื้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่เดี๋ยวผมขอ set home ไว้ตรงนี้แล้วไปเอาของฟรีแล้วกันเนาะ set home แล้วก็มาคลิกเอาของฟรี โอ้โหรอ cooldown what the fuck โคตรนานเลยเอาตรงนี้ warp บินมาเอาก็ได้ ขอบินมาตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องยาก อ่ะเอาดิน แล้วก็ไม้ อ่ะไม้เดี๋ยวเอาไปเยอะๆดิเดี๋ยวไปน้อย เอาไปน้อยมันไม่ดีโอเคเดี๋ยวเราขอไปดูที่ spawn ดิว่า เซิร์ฟนี้มันหาเงินโดยการทำอะไรขายได้ ก็ใช้เป็น การขายก็ของฟาร์มน่าจะขายได้นะครับ นี่ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดู money ดิ ทับ money โอ้มีบาทเดียวเดี๋ยว <laughs> ทำไมกูจนจังวะ รู้สึกตัวเองจนมาก อ๋อมันเอาของมาขายได้เหรอ เนี่ยมันสามารถเอามาขายได้นะครับก็คือเอาปลาเผามาขายได้ ก็จะเป็นราคาตามนี้เนาะ อันนี้คืออะไร64อัน เดี๋ยวนะ มันจะขายได้ดีปะเนี่ย อันนี้มี เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ ผมว่าที่นี่มันคุ้นๆว่ะ มันมีอะไรที่มันดีกว่านี้ไหมนะ เดี๋ยวขอคำนวณก่อนนะว่าเราควรที่จะหาอะไรในการทำฟาร์มดีนะครับว่าที่มันจะคุ้มที่สุด ถ้าจะคุ้มนะ ผมว่าถ้าจะให้คุ้มเลยก็ น่าจะอันนี้เนี่ยผมเป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะหรือไม่ก็อันนี้ก็ได้ผมว่าเราทำฟาร์ม ไอ้นี่ไหม อยากได้กระบองเพชรเหมือนกันอะเพราะแถวนี้มันมีทะเลทรายเดี๋ยวขอไปหากระบองเพชรแป๊บหนึ่งนะนี่ไงเจอละ ผมว่าเรามานั่งทำฟาร์มไอ้นี่ดีกว่ามั้ง ฟาร์มกระบองเพชรง่ายกว่าเยอะเลย ไม่ต้องไปยุ่งยากทำ ไอ้พวกน้ำนะแต่มันก็ต้องทำอยู่ดีนะครับเป็นวงจร ทำเครื่องอัตโนมัติเลย โอเคทุบ แล้วก็ตรงนี้ วางนี่ไงเรียบร้อยแตกไปเดี๋ยวเก็บ เก็บต้องเก็บไว้ให้หมด เก็บต้องเก็บไว้ให้หมดแล้วก็ทุบเอาบล็อกก่อน เราต้องสร้างให้เสร็จนะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวมันต้องไปหาเหล็กเพิ่มอีกว่ะ เดี๋ยวขอพิมพ์ด้วย ใครใจดีขอเงินหน่อยได้ไหมสัก 1,000 <laughs> เดี๋ยว ขอกดหน้าด้าน ได้ไหม ได้ไหม ใครใจดีขอเงินหน่อยได้ไหมสัก 1,000 โอ้เงียบทั้งเซิร์ฟเซิร์ฟมึงมีแต่คนใจดี ดีครับผมเซิร์ฟนี้ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือ อ่ะโถเดี๋ยว เงียบเงียบเป็นไก่ตาแตกให้ตายเถอะ ไม่หนึ่งนะ เอาตรงนี้ด้วยอย่าเพิ่งมาระเบิดแถวนี้สิ อย่าเพิ่งเดินมาไอ้สอง เฮ้ยใจเย็นๆระเบิดเต็มหน้าเลย นี่ไงตรงนี้ไงอีกทีหนึ่ง มา ได้เกียรละ60 60ไอ้36กับไอ้ทรายก็เป็นทรายก็เอาไปแค่นี้แหละเนาะไม่ต้องไปเยอะ ไปผมว่าเราได้เวลากลับแล้วฮะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอ อ้าวชิบหายแล้วไงอ๋อตกใจนึกว่าต้องรอเวลาอ่ะโถเอ้ยนึกว่าต้องรอเวลา แป๊บนึงขอผมว่าเราควรจะมาเอาไอ้นี่ก่อนวะ เอาดิน ขุดดินลงไปข้างล่างเอาเหล็ก เดี๋ยวดูดิมีถ่านตรงนี้เราก็ต้องขุดไว้ด้วยครับ เราจะได้ถ่าน เยอะๆเอาไว้เผาเหล็กด้วย อ่ะเดี๋ยวมันได้เกียรติแล้วปะเนี่ย7 อัน 7 อันเดี๋ยว8เอาไปสักเอาแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วก็หาเหล็กไปทำท่อส่ง เท่านั้นก็น่าจะได้แล้วนะ เอาเหล็กไปทำท่อส่ง อยู่วายเท่าไหร่วะเนี่ย วาย50โอ้โหเดี๋ยว จะเจอไหมเนี่ยเหล็ก ขอร้องเถิดเจอเถอะนะ เหล็กจ๋า เจ้าอยู่ไหน เหล็กมันน่าจะอยู่ไม่ลึกนะแต่ทำไมตรงนี้ลงมาลึกแล้ววะ เฮ้ยไอ้สอง กะจะไม่ให้พี่เจอเหล็กเลยไงเถอะ เหล็กกูอยู่ไหนเอานี่ไงเจอแล้ว พูดถึงก็มาเฮ้ยเดี๋ยว เชดเจอเหมืองว่า ว้า เดี๋ยวอันนี้เอามาเยอะทำไมวะเนี่ย เอาทิ้งไปเลยเอาอานมาด้วย เอานี่มาด้วยโอเค แป๊บนึงลงมาเจอเหมืองเฉยเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอคราฟไปนี่ไว้ก่อน ทอสนะจ๊ะ ปักไว้ อยู่ๆมาเจอเหมืองเฉยเลยโคตรโชคดี อันนี้ไง อีกที่เอาเหล็กไปครับผมเราต้องการเหล็กเยอะๆเพราะว่าเราต้องเอาเหล็กเนี่ย ไป craft เป็นท่อส่งอีกเยอะเลยเพราะว่าเราต้องทำฟาร์ม ไอ้นั่นนะไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าฟาร์มเลยนะ ฟาร์ม อะไรวะ ฟาร์มอะไรวะฟาร์ม เนี่ยแหละไอ้กระบองเพชรเนี่ยโอ้โหกว่าจะคิดออก <laughs> กว่ามึงจะคิดออกเนาะ โอเคไหนดูดิมีเหล็กตรงนี้ก็ขุดไปครับผม เอาไว้ไปเผาด้วยเหล็กเนี่ย อย่าเหลือไว้อย่าดองเข้าไว้ เดี๋ยวเสียงตัวอะไร เสียงแมงมุมวะ แล้ว สวัสดีครับโอ้เดี๋ยวตรงนี้มันเป็นแมงมุมพิษ ไม่อยากจะยุ่งกับมันเท่าไหร่ตั้งแต่เจอในเอาชีวิตรอดแล้วไอ้บ้าเอ้ยเกือบตาย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นมึงมาทำไมแล้ว โถ่เอ้ยคนกำลังขุดเหล็กเนี่ย รู้ปะเนี่ยคนขุดเหล็กอยู่เนี่ย ให้ตายเถอะปฏิโถโถทั้งแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยว เชดเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเจอเพชรว่ะ เดี๋ยวทำไมมันหาง่ายจังวะ ทำไมเพชรมันหาง่ายจังวะ ทำไมเราเล่นเอาชีวิตรอดกว่าจะเจอ เข้ามาเจอแล้วเนี่ยไม่กี่อันแล้วก็มีซอมบี้อยู่ข้างๆ อย่าเพิ่งเข้าไปใกล้มันนะครับเดี๋ยวมันกินไม่ได้ตรงนี้มีอะไร มีลาวาไปช่างมันครับผมปล่อยทิ้ง ปล่อยทิ้งเลยตรงนี้ก็มีเป็นแป๊บนึงนะ ผมว่าเราน่าจะปิดตรงนี้ไว้นะ แล้วเอาทรายไปปิดทำไม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อะไรแล้วจะจริตฮะ อะไรนักหนานี่ฮะ เรียบร้อยตรงนี้ด้วยเดี๋ยวมีตรงนี้ด้วยล่ะ อ่ะขุดครับผม เหล็กนี่เอาไปสักนิดนิดหน่อยก็พอแล้วมั้ง เอาไปเยอะไม่ดีเอาไปเยอะไม่ดีมันดูไม่ดีเท่าไหร่ ตรงนี้มีไหม เราไปลงเหมืองยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเรามี set home อยู่เนาะ ก็ลงเหมืองนี่จะแล้วแต่จะไปลึกไปเท่าไหร่ก็เพราะว่าเรา ทับ home ได้อยู่แล้ว เห็นไหมตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ โอเคพิมพ์ทับ spawn กลับแล้วกันเนาะ มาแล้ว อันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องมี โต๊ะ craft เนี่ยโต๊ะ craft อ่ะวางไว้ตรงกลางนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ไม้ craft เหมือนกัน เดี๋ยวอันนี้ทิ้งก่อน <laughs> มันรกตัวมาก ทิ้งดิเฮ้ยโอเคทิ้งละ อ่ะ craft ไปก่อนเลยโต๊ะ craft สองเอ้ยไม่ใช่ดิหีบ อ่ะแล้วก็ยัดใส่ โอเคแล้วก็ตามด้วย craft ไอ้นี่ครับผม เตา วางก่อนเลยอ่ะกด shift วาง แล้วก็ตามด้วยเผาเหล็ก29อันแล้วก็บวกอีก5อันที่เราหามาได้ก็เยอะอยู่นะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะก็เยอะอยู่นะเดี๋ยวขอปิดตรงนี้ก่อน ทำที่มันเท่ากันก่อน ถ้ามันไม่เท่ากันมันดูไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> ต้องทำให้มันเท่ากัน โอเคเดี๋ยวลากมาก่อนดิ อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวเขาเก็บมาตรงนี้ก่อนนะ โอเคแค่นี้ก็หรือเพิ่มอีกวะอ่ะเพิ่มนี้หน่อยแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่ต้องเพิ่มหลายที แล้วก็เดี๋ยวต้องมาทำไอ้นี่เนี่ยครับผมเป็นที่ ปั๊ม เนาะไอ้กระบองเพชรนี่แหละก็เราต้องขุดลงไปข้างล่าง ให้มันเป็นช่องเพราะว่าผมต้องการให้มันเป็นช่องลึกๆลงไปแล้วมันจะได้ปั๊มทำที่ปั๊มได้ง่ายแล้วก็ต้องทำที่น้ำไหลด้วยแล้วกันนะครับ ต้องทำระบบน้ำไหลอีกอะ มันยุ่งยากรู้ป่ะเนี่ยมันยุ่งยากนะ โอเคทุบไปเลย เรียบร้อย แล้วก็วางทีละบล็อกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอทุบตรงนี้ออกดีกว่า ว่าเราทำไปฝั่งนี้ดีกว่าเลย โอเคอันนี้ไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับทำเล็กๆก็พอละ ทำใหญ่มากมันบดี โอเคเอานี่มา วางแต่ละจุด นะประมาณนี้ก็พอดีปะ แล้วก็ตามด้วยวางไอ้ บล็อกดินนะครับผมไว้ข้างบนอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวมันจะวางยังไงวะ วางบล็อกดินไว้อย่างนี้แล้วก็ตามด้วยบล็อกทราย แล้วก็ ไอ้นี่ทีเนาะแล้วก็แล้วแต่ที่เราจะสร้างขึ้นไปสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนาะ เดี๋ยวไปทุบมันทิ้งทำไมล่ะโอ้ ทุบเอาใหม่ วางบล็อกไป เรียบร้อยแล้วก็วางไอ้นี่มาด้วย แล้วก็ตามด้วยวางทรายข้างบน3ช่อง แล้วก็ตามด้วยวาง ไอ้นี่ ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอไม่สร้างใหญ่แล้วกันเนาะ แล้วเวลาไอ้พวกต้นไม้นี่มันโตเนี่ยครับมันก็จะ drop ลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำท่อส่งข้างล่างกัน นะเดี๋ยวรู้เรื่อง เดี๋ยวรู้เรื่อง โอเคเรียบร้อย ไม่ใช่เรื่องยากให้ตายเถอะไอ้บ้าเดี๋ยวขอเอานี่มา craft เป็นถังก่อน ต้องการถังต้องการถัง ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้โต๊ะ craft เขาจะให้ไม่รู้ว่าไอ้นั่นเขาจะให้ craft หรือเปล่านะท่อส่ง ถ้าเขาไม่ให้ craft เราก็ต้องมายืน AFK แทนนะครับ เราก็ต้องมายืน AFK แทนนะ เดี๋ยวมันต้องวางน้ำให้เป็นจุด2จุดนะ การทำไอ้นี่นะมันต้องวางฝั่งนี้ด้วย เวลา item ไหลอย่างเงี้ยอะไหลปุ๊บ มันก็จะไหลไปอยู่ตรงจุดกลาง ที่เดิมที่เดียวกันอ่ะแล้วเฮ้ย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 อ๋อถังมาติดตรงนี้เหรอ ถ้าถังมาติดตรงนี้เราต้องแก้ตรงนี้ยังไงอะ ตรงนี้เหรอ แป๊บนึงนะ ผมขอคิดก่อน ตรงนี้ถ้าเราจะเอาบล็อกไอ้นี้กั้นไปเลยได้ป่าวะ มันก็ได้นะ ถ้าตรงนี้มันได้มันก็ได้นะแต่ว่า เราขุดตรงนี้ไว้ดีกว่า หรือเปล่าดีไหม ปิดไปเลยแล้วกันไม่ต้องเอาใช้หรอก ไม่ต้องใช้ตรงนี้ก็ได้ ขอ craft ก่อนนะ อันนี้มาแล้วถ้าถามว่า ถ้าพวกนี้มันโตแล้วมันร่วงลงข้างล่างนะครับก็ถ้ามันร่วงลงตรงนี้ก็เขาปล่อยมันเถอะเดี๋ยวนะก็เอาพวกข้างบนไว้ก่อนเนาะให้มันตรงนี้แหละ ก็อันดับต่อไปตามด้วยแป๊บนึงนะขอแยกก่อน ปึ๊บเดี๋ยวขอ craft ไอ้นี่ก่อนหีบ แล้วก็ตามด้วยท่อส่ง แล้วก็หีบอีกหนึ่งอัน ปึ๊บ โอเคแค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็เอานี่มาเลย ทุบข้างล่าง ตามด้วยใส่หีบก่อนใส่หีบก่อนเดี๋ยวหีบสิเฮ้ย มันหยิบยากอะไรจังวะโอเคเรียบร้อย แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นนี่แหละก็ประมาณนี้แหละเนาะในการทำฟาร์มก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับแล้วก็ มาขึ้นรูป ให้แบบไอ้พวกบล็อกต่างๆมันไม่ร่วงลงไปคือไม่ให้มันกระเด็นออกมาข้างนอก เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปเอาไอ้นี่มาว่ะ ผมว่าเราต้องไปเอากระจกที่ spawn มาว่ะ ถ้าเราไม่ใช้กระจกมันจะดูแบบ ดูไม่สวยไงไม่รู้ ต้องใช้กระจกปิดให้หมดนั่นแหละตรงเนี้ย โอเค นะเดี๋ยวลากมาก่อน กระจกต้องปิดให้หมดก็ไม่ต้องปิดให้มันสูงก็ได้นะก็เอาแค่ถึงบล็อกนี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ ขอแค่พวกมันไม่กระเด็นออกข้างนอกก็พอแล้วอ่ะ ขอให้นั่นไงกูพูดปุ๊บหมดปั๊บเลยมึงเอ้ย เดี๋ยว set home ไว้ก่อน ขอไปเอาของก่อนนะ จะ <tsk> มันต้องรอเวลาอะไรวะเดี๋ยวเพิ่งนะ เอาตรงนี้ก็ได้วะ ง่ายดิเอามา มาเยอะๆเลย ไปทับ home ลุก นะ home แล้วก็วาง ปึ๊บเรียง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  โอเคนี้ก็ขอขึ้นไปสักเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง วางให้มันเท่ากับไอ้ บล็อกอะไรนะเขาเรียกว่าบล็อกหอยเลยวะเดี๋ยวไอ้กระบองเพชรเนี่ย วางให้แค่เท่ากระบองเพชรก็น่าจะได้แล้วนะครับไม่ต้องไปวางให้มันสูงมากก็ได้เนี่ยเท่ากระบองเพชรแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง เอ้ยเดี๋ยวนะผมลืมอย่างหนึ่งคือเราลืมใส่ดินว่ะแป๊บนึงนะขอใส่ดินก่อน ลืมไปเลยเกือบลืมแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอาดินมาใส่ตรงนี้ด้วยอ้าวเดี๋ยว อ้าวโอเคช่างมันมันเข้าที่เดิมอยู่ดี มันต้องใส่ดินตรงนี้ด้วยครับลืมไปเกิดลืมสนิทโอ้โหลืมนิดเลย แป๊บนึงนะ มันต้องใส่ดินตรงนี้ด้วย เนี่ยเราต้องทุบตรงนี้ออกแป๊บนึงนะ ต้องทุบตรงนี้ออกนี่ประมาณนี้นะครับก็ถ้าเวลามันโตมันก็จะ หล่นมาแล้วก็จะมาอยู่ในท่อส่งของเราตรงนี้เนาะก็เสร็จแล้วฮะในการสร้างเครื่องอะไรวะเขาเรียกว่ากระบองเพชรนั่นแหละ ก็ง่ายๆ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับส่วนใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็ IP อยู่ด้านล่างเลยละกันนะจ๊ะส่วนใครนะครับผมที่อยากจะโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ก็เดี๋ยวทิ้งเฟซ ติดต่อไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะเป็นเฟซ ติดต่อประมาณแบบ ใครที่อยากจะโปรโมทเซิร์ฟนะครับก็สามารถทักเฟซที่อยู่ข้างล่างคลิปไปได้เลยแล้วกันเนาะโอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าไปละฮะ อย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้กันด้วยนะ สปอนเซอร์เขาขอมาให้ตายเถอะไอ้บ้า